โดนอีกแล้วครับ โดนเลย โอ้ โดนเลยครับคุณผู้ชม โอ้ย โดนอีกแล้วคุณผู้ชม โดนอีกแล้วครับ ดูนะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้โห ใส่รูเลยครับ ตัวนี้ ไปเลย ไปเลย โดนเลยครับ โดนเลย โดนอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ Fish Hunter นะครับ วันนี้ก็มาลงแม่น้ำปราจีนบุรีเหมือนกันครับ แต่อันนี้มันอยู่ข้างล่างนะครับ แถวกบินทร์บุรีนะครับ ก่อนปีใหม่ก็เรามาตกแถวนี้หลายรอบแล้วนะครับ ก็เห็นมีตัวอยู่นะครับ แต่ตอนนี้หลังจากปีใหม่ยังจะมีตัวหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ครับ มาเช็คดูนะครับ ยังจะมีของเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ ไปลุยกันนะครับผม ครับมาดูไม้แรกนะครับ ก่อนมืดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะตกทั้งคืนนะครับ ถ้าเจอตัวใหญ่ๆกลางคืนเดี๋ยวผมก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูเหมือนกันนะครับ สำหรับเหยื่อก็วันนี้ผมมาใช้ เหยื่อม้ามลงดูนะครับ ทำเองนะครับนี่ หมักตากแดดเอาไว้3 วันแล้วนะครับ ลองดูว่ามันจะใช้ดีหรือเปล่านะครับ ถูกแล้วครับ โดน ตัวแรกแล้วนะครับ กินเหยื่อม้ามนะครับ โอ้ตัวแรกมาแล้วครับ นี่ครับปลากดเหลืองใส่สวยๆครับ นี่ครับ ตัวแรกของวันนี้นะครับ ครับหลังจากได้ตัวหนึ่งก็เงียบไปเลยนะครับ มีแต่ตัวเล็กๆกินอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปหาไม้ที่สองนะครับ ครับมาดูตรงนี้รอบหนึ่งนะครับ ก่อนมืดนะครับ น้ำตื้นเลยนะครับ ถูกแล้วครับ นี่นะครับ กินเหยื่อม้ามนะครับ ใส่สวยๆอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ก็เริ่มจะมืดแล้วนะครับ โดนอีกแล้วครับ โดนเลย โอ้ โดนเลยครับคุณผู้ชม ก่อนมืดนะครับ มองยังไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ ใสสวยครับ นี่นะครับ โอ้ย โดนอีกแล้วคุณผู้ชม โดนอีกแล้วครับ เข้าต่อเลยครับ ดูนะครับ ตัวใหญ่อยู่ครับ โอ้โห ไซส์โลเลยครับ ตัวนี้ ดูครับ ไซส์ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ตัวนี้ นี่ครับ นี่นะครับ ไซส์โลเลยนะครับตัวนี้ นี่ครับ สุดยอดเลยนะครับ ไม้เดิมนะครับ เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ ไปเลย ไปเลย โดนเลยครับ โดนเลย โดนอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม ไม้เดิมยังไม่ได้ขยับนะครับ เงียบสักพักค่อยๆ กินเลยนะครับ ตัวสวยอีกครับ นี่ครับ เกือบครึ่งโลได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็เช้าแล้วนะครับ สว่างแล้วนะครับ กลางคืนปลามันกินดีอยู่นะครับ เกือบทุกไม้นะครับ แต่บางไม้ก็มีแต่ไซส์เล็กๆ นะครับ แต่บางไม้ก็ได้ไซส์สวยๆ ครับ ไซส์เกือบโลก็ได้หลายตัวอยู่นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะครับกลางคืน เพราะว่ามีนักตกปลาเขาก็มาตกปลากดหลายๆ คนอยู่นะครับ อยู่ข้างๆ ตกมาด้วยกันนะครับ แต่ก็เลยเกรงใจเขาไม่ได้ถ่ายนะครับ ตอนเช้าก็ ลงดูสักไม้สองไม้นะครับ โอ้ มีตัวเล็กๆนะครับ มาแล้วนะครับ ปลากด ตัวแรกของตอนเช้านะครับ โอ้โหใส่แค่นี้ครับดูนะครับ แค่นี้ก็ติดแล้วนะครับ ดูไส้ครับแค่นี้ ไป ครับตรงนี้ก็มีแต่ไส้เล็กๆนะครับ อีกสักไม้หนึ่งนะครับผม มาดูตรงนี้อีกสักรอบนะครับ โดนเลยครับ โดนเลยนะครับ ตอนเช้านะครับ โอ้ย โอ้โห ใสสวยครับ นี่ครับ ดูนะครับ ดูไซส์นะครับ ครึ่งกิโลได้อยู่นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ได้ตัวเล็กๆมาอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ครับ เมื่อกี้กำลังถ่ายวิดีโออยู่ โทรศัพท์ก็ดับไปนะครับ แบตเตอรี่หมดนะครับ หลังจากนั้นผมก็เก็บของกลับบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ถึงที่รถแล้วนะครับ มาดูผลงานของเรานะครับ ผลงานของเมื่อคืนนะครับ กินดีอยู่ครับ นี่ครับผม ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ประมาณ ผมคิดว่าประมาณ 10 ถึง 15 กิโล ประมาณ 15 กิโลได้อยู่นะครับ นี่นะครับ กลางคืนก็ใสสวยๆก็ได้อยู่นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม โอเคครับ ยังไงก็เจอกันอาทิตย์หน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ